อ่านะครับวันนี้ก็จะพาสมาชิกภูตะวันมาเยี่ยมชมรีสอร์ทของเรานะครับที่ หมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี นะครับซึ่งรีสอร์ทนี้มีทั้งหมดกันประมาณ ห้าสิบห้าห้อง นะครับเป็นรีสอร์ทที่ บริษัท อินโนฟาร์มนะครับภูตะวันเรามาจัดทำตรงนี้เราทำเป็นฟาร์มนะครับชื่อว่าความมีสุข ภูตะวัน นะครับก็ปลูกพืชปลูกผักด้วยนะครับเป็นฟาร์มพื้นที่ตรงนี้ นะครับก็มีพื้นที่อยู่ประมาณยี่สิบไร่ นะครับซึ่งเป็นรีสอร์ทที่ ของบริษัทนะครับภูตะวัน นะครับอินโนฟาร์มเข้ามาทำตรงนี้เราจะทำเป็นฟาร์มมีสุขนะครับชื่อฟาร์มว่าฟาร์มมีสุขนะครับโดยมีห้องพักอยู่สบายนะครับติดแม่น้ำแควด้วย นะครับมีบ้านหลังใหญ่หลังเล็ก นะครับมีบ้านสองชั้น ตอนนี้บ้านสองชั้นจริงๆตรงนี้นะครับมีอยู่ทั้งหมดสามหลังใหญ่หลังหนึ่งก็พักได้ประมาณสามสิบท่านด้วยกัน นะครับประมาณสามสิบท่านด้วยกันนะเดี๋ยวเข้าชมภายในอีกชุดหนึ่ง นะครับนี่ก็เป็น นะครับภูมิทัศน์ริมแม่น้ำแควน้อย นะครับบรรยากาศสวยงามมากๆนะครับและด้านริมแม่น้ำเราก็มีกาแฟ นะครับซึ่งเป็นร้านกาแฟทำ ร้านกาแฟอาหารสองชั้นไว้ นะครับริมแม่น้ำแคว นะครับนี่บรรยากาศ ช่วง กลางนะครับตรงนี้กลางรีสอร์ท นะครับบรรยากาศกลางรีสอร์ทซึ่งตอนนี้ก็มีพนักงานมาทำแคมป์ นะครับต่อไปเราก็พักแคมป์ได้นะครับบริเวณด้านหน้า นะครับนี่ก็ด้านหน้าของรีสอร์ท นะครับของภูตะวันเราที่เราจะจัดงานกันวันที่สามสิบมกราคม สมาชิกก็มาพักที่นี่นะครับต่อไปมาพักที่นี่กัน นะครับเยี่ยมชมโรงงานเสร็จมาพักที่นี่ถ้าบริษัทจัดงานเองที่นี่รีสอร์ทเราก็ปิดเลย นะครับพักฟรีทั้งหมด นะครับเพราะเป็นรีสอร์ทของเราเอง นะครับ อ่ะนี่บรรยากาศ นะครับบรรยากาศทั่วๆไป ตอนนี้พนักงานก็กำลังทำที่ทำแคมป์อยู่นะครับเพื่อรับงานวันที่สามสิบมกราคม ที่มีกลุ่มดาราศิลปินนักร้อง นะครับมาร่วมเตะฟุตบอลกับทีมภูตะวัน ครับนี่เป็นภาพบรรยากาศรอบๆบริเวณ นะครับ หลังนี้เราก็มาพักกันนะครับพักกันได้ทั้งหมด นะครับต่อไปพอเปิดรีสอร์ทสมบูรณ์ สมาชิกภูตะวันก็สามารถที่จะมาใช้บริการได้ นะครับส่วนลดก็ครึ่งหนึ่ง นะครับถ้าบริษัทจัดงานเองเยี่ยมชมโรงงาน นะครับเยี่ยมชมโรงงานแล้วก็มาพักที่นี่ฟรีมาจัดงานนะครับ ที่นี่ ตรงบริเวณกลางนะครับต่อไปเราก็ทำเป็น นะครับเวที นะครับแล้วก็จัดเลี้ยงมีโต๊ะอาหารนะครับจัดเลี้ยงริมแม่น้ำแควอยู่ติดแม่น้ำเลย ตรงนี้บริเวณของเราติดริมแม่น้ำอยู่ประมาณสามร้อยเมตร นะครับ ด้านหน้านู่นเป็นริมแม่น้ำ นะครับเดี๋ยวไปต่อดูต่อริมแม่น้ำครับ